One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีกุมภ์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกุมภ์นะคะ เดี๋ยวจะดูให้ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ว่าความรักในเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมภ์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้นนะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เป็นแนวโน้มนะคะ ดูดวงส่วนตัวจะแม่นยำที่สุดนะคะอ่ะมา ราศีกุมภ์ที่เป็นโสดก่อนเลยนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างภาพรวม สำหรับราศีกุมภ์นะ เดือนกรกฎาคมมีแนวโน้มว่าจะได้คุยกับใครบางคนทางออนไลน์นะ เน้นไปที่ทางออนไลน์อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยนัก หรือแทบไม่ได้เจอกันเลย หรือไม่ได้เจอกันเลย แต่ว่าคุยกันอยู่ประมาณนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ความคิดเห็นระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยตรงกันในช่วงเดือนนี้ คุยกันไปทะเลาะกันไป ทะเลาะเนี่ยไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันมากๆ แต่ยังดีตรงที่มีการง้อพอรู้สึกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทะเลาะกันบ้างในเรื่องเหตุผล และมีการง้อกัน แต่ถ้าไม่ใช่ง้อกันนะ แปลว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าประมาณ ห้า ปีเนี่ยเข้ามา ความสัมพันธ์ถามว่าพัฒนาไหม คุยกันแต่ว่าไม่ค่อยพัฒนาค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบคุยกันไปเรื่อยๆ ยังไม่พัฒนาไปจากเดิมเลยนะคะ แต่ว่ามีการโปรยเสน่ห์ใส่กันบ่อยๆ โปรยเสน่ห์ง้องอน คุยกันบ้าง ไม่ถูกคอกันบ้าง เป็นลักษณะเนี้ยไปตลอดทั้งเดือนกรกฎานะ สำหรับกลุ่มที่เป็นโสด ก็ถือว่ายังไม่ขยับนะคะ แต่ว่ายังมีการงอกันอยู่ แล้วก็ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ มาดูว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคนที่เข้ามาในเดือนกรกฎาคมนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเกิดในวันเสาร์นะ เขาดีพร้อมทุกอย่าง The World มันแปลว่าคู่ที่สมบูรณ์แบบหรือคนที่สมบูรณ์ คนที่ประสบความสำเร็จหรือการศึกษาสูง และก็ครอบครัวดี อาชีพดีทุกอย่างดีหมดเลยในสายตาคุณด้วย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในสังคมด้วยนะคะ แต่ว่าที่น่าติดใจก็คือเขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยจริงจังกับความรักเขาหรือเธอคนนั้นดูเหมือนแบบ ยังไม่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าจริงจังเกี่ยวกับความรัก แต่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือไม่ก็เป็นคนรักเก่า อายุน้อยกว่าประมาณห้าปีไพ่มาตอกย้ำอีกแล้ว หรือไม่ก็เป็นคนรักเก่าที่กลับมาง้อ หรือไม่ลักษณะนิสัยของเขาคือชอบง้อ ชอบแบบพอทำผิดแล้วง้อเก่ง ง้อจริงๆจังๆอ่ะ ไม่ได้เนียนนะ ไม่ได้ตีเนียนแล้วกลับเข้ามาใหม่ ไม่ใช่คือง้อเลยนะคะ นี่คือลักษณะของเขา แล้วก็เขาเป็นคนที่เด็ดขาด ถึงแม้จะขี้ขี้ง้อเอาใจเก่ง แต่ว่าเป็นคนที่เด็ดขาด ถ้าไม่ยอมก็คือไม่ยอม แล้วก็อารมณ์หงุดหงิดบ่อย แต่ว่าไม่ได้หงุดหงิดแบบรุนแรงนะ มันจะเป็นลักษณะที่พยายามเก็บความรู้สึกหงุดหงิดแต่เราดูออก เออ อันนี้คือลักษณะของเขาประมาณนี้นะคะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยติดใจหรือชอบอะไรในตัวของราศีกุมภ์ในช่วงกรกฎาคมนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นชอบอะไรในตัวของราศีกุมภ์ อ่า เขาชอบที่คุณเนี่ยเป็น safe zone คือคุณยังไม่เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเขา ทำให้เขารู้สึกชอบ เออ แปลกไหม ท้าทายมั้ง แล้วก็คุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขาในช่วงนี้ คุณทำให้เขารู้สึกขาดความรักจากคุณ เขาก็เลยแอบหงุดหงิด แต่ว่าเขาก็ยังชอบอยู่ เออ ต่อให้คุณเป็นอย่างนี้ แต่ต่อให้คุณเป็นอย่างนี้นะ ราศีกุมภ์ เขาก็รู้สึกว่า เขาชอบที่จะง้อคุณ แล้วเขาก็ชอบที่พอคุณ พอเขาง้อคุณ คุณก็ง้อเขาตอบ ก็ดีกับเขาตอบ เขาชอบตรงนี้มากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะ งั้นมาดูกันว่า เอ่อ ราศีกุมภ์เองเนี่ย ควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนนี้นะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความขัดแย้งมันเข้ามา ไอ้ความขัดแย้งนี่แหละที่มันจะทำให้คุณทุกข์ใจ ทุกข์อยู่ในใจเศร้าอยู่ในใจเป็น เป็นระยะระยะเลยในเดือนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนแบบ ทุกอย่างมันพังทลายไปหมดเลยที่มันดูรุนแรงในใจคุณ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงหลงไหลเขามาก จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากมายหรอก คุณยังมีชีวิตที่ดี คุณมีทุกอย่างที่เพอร์เฟกต์ คุณมีความสุขดีอยู่ แต่เวลาที่ขัดแย้งกัน คุณจะรู้สึกเศร้ามาก เพราะคุณหลงไหลเขาอยู่ นอกนั้นจริงๆแล้วชีวิตช่วงนี้ยังดีอยู่มากค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะ เอาเป็นว่า ความหลงไหลในช่วงนี้ทำให้มีผลต่อจิตใจสูงกันแล้วกันนะคะ สำหรับราศีกุมภ์ที่เป็นโสดส่วนความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยพัฒนา แต่ยังมีการง้อกันไปง้อกันมาอยู่ก็ถือว่าดีค่ะ สำหรับราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันก่อนว่าราศีกุมภ์เดือนกรกฎาคมความรักเป็นอย่างไรนะคะ ดูจากไพ่แล้วเนี่ย เอ่อ เดือนกรกฎาคมทะเลาะกันระหองระแหงเล็กๆแต่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ความรักมันก็ไม่ค่อยพัฒนานะ มันเคยเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นตลอด เอ่อ ดูเหมือนว่ามีเรื่องที่ต้องการอยากจะให้ใครบางคนแก้ไขปรับปรุงพัฒนาชีวิตคู่กันไป เหมือนมีเรื่องยังไม่ ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ต้องแก้ไขต้องปรับตัว อยากให้ใครบางคนพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะคะ ในบางครั้งมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่า เอ่อ ความรักไม่ค่อยจะแน่นอนว่าจะอยู่หรือจะไปดี มันจะมีช่วงเวลาแบบนี้เล็กๆน้อยๆอยู่ด้วยในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีคนที่เดินทางเร่งรีบ มีคนที่เดินทางไม่หยุดเลย เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่ไม่มีเวลาให้กัน เพียงแต่ว่าชีวิตคู่ช่วงนี้ทำอะไรแบบรีบๆร้อนๆเร่งรีบ หรืออาจจะต้องหาเงินก้อนเป็นระยะระยะนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของความรู้สึกบ้างดีกว่า เพราะฉะนั้นถือว่าความรักของราศีกุมเนี่ยโดยรวมก็จะเป็นแบบทรงๆตัว มีเรื่องต้องปรับความเข้าใจกันเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเดือนนี้อ่ะ ความรู้สึกกันบ้างดีกว่าความรู้สึกของคู่ของราศีกุมภ์นะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักประจำเดือนกรกฎาคมซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานที่สลับกันความรู้สึกของเขากลายเป็นความรู้สึกของคุณหรือความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาแทนนะคะสามารถเกิดขึ้นได้อะพลังงานอาจจะสลับกันได้มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรในเดือนกรกฎาคมคู่ของราศีกุมภ์นะคะเขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกอึดอัดมากค่ะ The Hangman อยู่ที่ตัวตนเลยแถมมีนี่ The Strength นะคะเข้ามาประกบอีกไพ่แห่งความอึดอัดถึงสองตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ของคุณดูเหมือนว่าจะอึดอัดมากเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเรื่องของการโปรยเสน่ห์การอ่อยการบริหารเสน่ห์ เรื่องพวกนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดไม่รู้ว่าเขาทำเองหรือว่าราศีกุมภ์ทำ หรือว่า ใครพูดถึงเรื่องนี้จนเขาอึดอัดเออประมาณนี้นะมันเป็นเรื่องของอ่าการโปรยเสน่ห์หรือไม่ถ้าไม่ใช่เรื่องการโปรยเสน่ห์ก็แปลว่าการที่เขาพยายามอยากจะมองหาหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขารักไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักหรือว่าความใฝ่ฝันของเขาแต่ว่ามันถูกควบคุมมันทำให้เกิดความอึดอัดขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำนะคู่ของราศีกุมภ์สิ่งที่เขาทำคือเขาก็ไม่เถียง ไม่จัดการอะไรเยอะเขาก็ปล่อยให้มันเป็นไปปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติและพยายามปรับความเข้าใจกับราศีกุมภ์ก็ถือว่ายังดีนะแต่เขาอึดอัดแน่นอนอยู่แล้วแหละ งั้นมาดูกันว่าความรู้สึกของราศีกุมภ์เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคมเกี่ยวกับความรัก ราศีกุมภ์เองถอยกลับมารักตัวเองเฉยเลย และแถมมีไพ่สามถ้วยมีไพ่เจ็ดไม้เท้าที่แปลว่าสองใบนี้นะสองใบเนี้ยมันแปลว่าพ่อสื่อแม่ชักมือที่สามเอ่อ เอ่อชู้สาว ไม่ไว้ใจเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าราศีกุมภ์อาจจะอยู่ๆรู้สึกว่าเฮ้ย เขามีใครหรือเปล่าเขากำลังคุยกับใครหรือเปล่าเขาสานความสัมพันธ์กับใครหรือเปล่าเขาอ่อยใครหรือเปล่าก็เลยทำให้ทำตัวเหมือนกับมารักตัวเองดีกว่าเธอมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เธอหรือเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ ถอยกลับมารักตัวเองเพราะรู้สึกว่ามีปัญหาไม่ไว้ใจเกี่ยวกับเรื่องบุคคลอื่นที่เข้ามาในตอนนี้แล้วก็ทำให้ราศีกุมภ์รู้สึกเศร้าอกหักเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของคนรักและพยายามที่จะยืนคนเดียวด้วยนะจ๊ะไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่าคือไม่รู้ว่าเรื่องน่ะมันเกิดจริงหรือไม่จริงแต่รู้สึกและคิดไปแล้วและพยายามถอยกลับมารักตัวเองดูซิว่าทางนั้นจะเลือกใครเอออารมณ์ประมาณนี้คือไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปสืบแต่พอรู้หรือคิด ก็ถอยกลับมาเลยแล้วก็มี action เลยทันทีนะคะสำหรับราศีกุมภ์โอเคประมาณนี้อ่ะเท่าที่ดูก็ ส่วนทางนั้นก็อึดอัดเรื่องเกี่ยวกับการโปรยเสน่ห์ ส่วนทางนี้ก็นึกว่าเขาไม่รักประมาณนี้นะคะ มันก็น่าจะระหองระแหงกันเรื่องนี้แหละ แต่โมเมนต์เท่าที่ดูในไพ่นะ เป็นเรื่องแบบเล็กๆ ยังไม่ถึงขั้นชู้สาว หรือว่าหนักหน่วงแบบมือที่สามเต็มตัว มันแค่แบบระแวง รู้สึกได้อะไรแบบนี้นะคะ โอเค งั้นมาดูคำแนะนำของไพ่กันดีกว่า ว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมภ์ควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความรักของคุณช่วงนี้มันเป็น The Lover The Lover มันก็คือความรักนั่นแหละ แต่มันอาจจะยังไม่ได้เหนียวแน่นมั่นคง คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ หรือคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ในช่วงนี้ แต่ความรู้สึกถึงความรักมีเยอะมากในเดือนนี้ และคุณก็ทั้งรักทั้งอยากจะเดินหนีไป คุณไม่ได้อยากไปจริงๆหรอกเพราะคุณรักเขามาก แต่ว่าถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น คุณอาจจะมีแวบหนึ่งที่รู้สึกอยากจะเดินหนีไป เพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอกหักซะแล้วสิ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะถูกทอดทิ้ง คุณรู้สึกว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าที่ดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยนะที่ไพ่แนะนำเป็นไพ่แห่งการแนะนำใบเดียวคือใบนี้ ไพ่บอกว่าเดือนนี้สิ่งที่คุณทำได้คือดูแลเอาอกเอาใจ เอาใจใส่คนรักของคุณให้ดี อ่า ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น เรื่องอื่นให้เป็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณควรทำคือสนใจดูแล take care ทำหน้าที่ของคุณให้ดีเกี่ยวกับความรักก็พอนะคะ สำหรับราศีกุมภ์ในเดือนกรกฎาคมขอให้ประสบความสำเร็จนะ อะไรที่มันค้างคาใจก็ขอให้เคลียร์เร็วๆก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณค่ะ